ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง
แปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อครับผม
วันนี้ไม่น่าเชื่อมากๆ
ยังไงฮะ
เพราะจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบว่าบางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อ
อ่า
เอาผมถามคุณก่อนเลย คุณเคยดูหมอดูไหม
เคยดูครับ
ดูแบบไหนลายมือหรือดวง
ดูดูหมดฮะดูดูดวงด้วย ดูหมอด้วยดูหมอนวดก็เคยดู
ไม่ต้องหมอนวด
อะไรไม่ต้องอะไรไม่ต้อง
เอาหมอดูหมอนวดไม่เอาเอาเป็นหมอดูหมอชอบนวดชอบนวดหมอนวดแบบนั้น
อ๋อชอบชอบชอบนวด
ครับผม
ตอนนี้อยากจะถามนิดนึงว่าเชื่อไม่เชื่อ
ครับอ่ะ เชื่อครับ
เชื่อ คุณเคยดูหมอไหม
ดูครับแต่ก่อนเด็กๆดูบ่อยแต่หลังๆนี้หยุดดูแล้วครับ
เหรอ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทุกหมอบอกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อย่าดูเลย
ดวงไม่ดี
ดูแล้วมันเสียกำลังใจไงเออมันไม่เอาไม่เอาช่วงนี้
เสียกำลังใจเออจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเออแต่ก็เชื่อคุณอ่ะ
แต่ก็เชื่อนะ
ดู
เออ
ผมดูอยู่เรื่อยๆเลยครับ
แล้วชอบไหม
ชอบชอบผมเชื่อ
เชื่อไหม เหรอ
จริงๆ
เนี่ยมนุษย์เห็นไหมมันไม่เหมือนกันคุณดูอะไร
ครับ ผมดูลายมือเนี่ยลายมือ
ลายมือ ดวงดูไหม
ดวงดู
ลายมือดูไหม
วันเดือนปีเกิดแล้วก็ผนวกกับลายมือ
ดูด้วยดูใครเคยดูอะไรก็แล้วก็ช่างอ่ะแต่วันนี้ในรายการนี้เลยสดๆที่นี่เลยหมอดูเหมือนกัน
อ่า ครับ ฮะ
แต่เป็นหมอดูลายเท้า เราได้ยินกันมาเยอะแล้วเราได้ยินกันมาแล้วหมอดูลายเท้าคนนี้ไอเราได้ยินเราก็ว่ามั่วนี่พูดตรงๆเราก็ว่ามั่วมันจะมาดูไงลายทงลายเท้าแต่พอเราไปเจอหมอคนนี้ชื่อเจริญศรี ภู่สละ เขาเป็นหมอดูลายเท้าเขามีวิธีการเขามีหลักการในการดูท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อลองดูนี่
ก็ค่อนข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่ที่ที่เราดำเนินชีวิตด้วยอะค่ะ
ทำนายสิ่งที่ผ่านมากับชีวิตแม่นมากไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะอึ้ง
บอกเลยว่าประทับใจเพราะจริงๆอ่ะดูมาแล้วสี่ปี
จะเรื่องอุบัติเหตุกับ เรื่องร่างกายค่ะจะจะแม่นมาก
รู้สึกค่อนข้างมีความเชื่อค่ะเพราะว่า ด้วยตัวประสบการณ์ที่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาค่ะก็ค่อนข้างตรง
ก็อย่างตัวอย่างรถ ที่คันใหม่แกหมอบอกว่าเดือนมิถุนาจะได้ก็ได้จริง
ก็เชื่อค่ะถ้าถามว่าที่ดูไปวันนี้ก็มันก็ตรงค่ะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ สิ่งที่ที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันตรงกันส่วนสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เหมือนกับว่าเราจะได้ระวังตัวมากขึ้น
นั่นเป็นเรื่องราวที่เห็นเห็นกันเลยทั้ง วี ที อาร์ จ่าจ่าแต่คราวนี้มาดูกันเลยตัวเป็นเป็นจ่าจ่าดีกว่าครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเจริญศรี
อ่า
ภู่สละหรือหมอมดแดงแก่งคอยครับ สวัสดีครับคุณมดแดงเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่น่าจะใช่มดแดงแล้ว
สวัสดีฮะ
มดเขียวอ่ะ
มดเขียวมดเขียววีวีสามอันนี้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นหมอดูลายเท้าอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้ว แต่แต่อันนี้เป็นการนำเสนอ
ค่ะ
ว่ามีอย่างนี้จริงๆเพราะเราเคยได้ยินกันว่าหมอดูลายมือหมอดูดวงดูชะตาเห็น
ฮะ
ครับ
แต่อันนี้ดูลายเท้า ตอนแรกผมก็คิดว่าเขามั่วพูดตรงๆแต่เขามีหลักการเดี๋ยวจะถามให้ฟังว่ามันเป็นยังไงก่อนอื่นเลยคุณเริ่มเป็นหมอดูลายเท้ามาเพราะอะไร
พอเรียนจบมานะคะก็ไปทำแพที่เมืองกาญทองผาภูมิ
โอ้ไม่น่าเชื่อเรื่องตื่นเต้นขนาดนั้น
ยังยังยัง
อ๋อยัง
กำลังทำแพอยู่ฮะ
ต้นไม้
ไปเจอใคร
แล้วก็เราเป็นคนที่อื่นนะคะก็ ต้องไปฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อ่า
ที่เป็นกะเหรี่ยง
ครับ
ไปเจอกะเหรี่ยง
ค่ะ
กะเหรี่ยงเขามีวิชาดูเป็นลายเท้าอยู่แล้ว
เขาไม่ได้ดูค่ะบ้านเขาค่ะแต่เขามีตำราเหมือนเขียนด้วยใบลาน
อ๋อเหรอ
ก็ยืมตำรามาอ่านแล้วใครท่องเที่ยวลงแพแล้วก็ดูแต่ละคนแต่ละคนนะคะ
ดูเพื่อฝึกฝน
ฝึก ก็คิดเอ็มจะจริงหรือเหมือนแบบแถมแถมใครมาท่องเที่ยวก็แถมมั่วมั่งจริง
เออ เพราะว่าทำแพ้ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นหมอดูลายเท้า
ตอนนั้นอะไรเงี้ย จ้ะ
อ่า
แต่แขกมาก็โทษนะครับบอกท่านโทษช่วยกรุณายกเท้าให้ดิฉันหน่อยนี่เป็นอย่างนี้แล้วก็ดูให้เขาดูให้เขา
อ่า
ค่ะ
ดูมาตลอดตลอดเพราะฉะนั้นพอแขกมาที่นี่เวลาอยู่ที่เที่ยวแพนี้จะรู้เลยว่าอ้าวสวัสดีพี่เจริญศรีสวัสดีปึ๊
ครับ
อ่า
บยกเท้าเลย ยกเท้าเลยให้ดู
อยากให้ดูด้วย อ่า
ดูมาตลอดดูไปกี่
ก็ดูประมาณสามปีตรงนั้นค่ะ
สามปี
แล้วคนนี้แผลมันแตก
อืม
ก็ธุรกิจเลิกอะว่างั้น
อ่าก็เลิกกลับบ้านใครบ้านมัน
เลิก ตาเลิกแน่นอนบ้านใครบ้านมันลืมดูลายเท้าตัวเองตอนนั้น
ไปดูให้คนอื่น
ไปดูให้คนอื่นตัวเองก็ต้องกลับบ้านดิพอกลับบ้านวิชามันติดตัว
แล้ว กลับบ้านปุ๊บ ค่ะจุดเริ่มต้นคือว่ากลับมาก็มาแต่งงาน
อืม
แล้วคราวนี้ก็ไม่รู้จะดูใครก็ดูเท้าสามี
อ๋อ
อ๋อ
นะ
สามีที่ตอนที่ดูเท้านี่มันมาแบบดีๆเร็วๆหรือมาช้าๆ
อ๋อมา
หรือมันมาเข่า
หมอมันกำลังจะมา
มามามาทีละเท้า
มาทีละเท้าโอเคตอนนี้เวลาดูท่านผู้ชมนี่เรื่องจริงละนี่เล่าเรื่องจริงละคุณเจริญศรีเวลาเล่าเนี่ย
เป็นเรื่องจริง
ผู้ชายดูเท้าไหน
เท้าขวาค่ะ
เท้าขวาผู้หญิง
ซ้ายค่ะ
ดูเท้าซ้าย
แสดงว่าครูบาอาจารย์เขาหาสถิติจากผู้ชายได้เท้าขวาสถิติผู้หญิงได้เท้าซ้าย
อ่า นี่เขาเป็นเรื่องสถิติตอนนี้
คนแต่งตำราเป็นสัปเหร่อนะคะ
เป็นสัปเหร่อตอนนี้ถามตอนนี้ต่อถามตรงนี้ต่อถามตรงนี้ต่อสัปเหร่อเนี่ยเขาเห็นเท้าคนตายเขาดูเขาจะเลยรู้ว่าเอ๊ะทำไมมันตายแล้วดูว่ามันต่างกันยังไงเขาก็เลยไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆท่านผู้ชม
หาข้อมูลคนตายค่ะ
เราให้ดูตัวอย่างเนี่ยอ๋อนั่ง
ครับอ้าวมา
อ๋อนั่ง
นั่งเลยฮะ
นี่ท่านผู้ชมดู
มามา
ฮะ
ไม่ได้ดูอันนี้ง่าย
อ๋อนี่อ๋อนี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
ครับ
อ๋อเป็นผู้ชายเออ
ผู้ชายนี่ดูเท้าขวานะผู้ชาย
เออ
ต้องดูเลยต้องดูเลยขออนุญาตนะครับขออนุญาตอ่า
นี่นี่ ท่านผู้ชมนะ ขอประทานโทษนะอันนี้ขอโทษเลยเพราะว่าเดี๋ยวมาดูแล้วแบบว่ามั่ว
แล้ว
ฮะ
สุดยอดมากๆผมเคยพาเพื่อนผมไปนะเพื่อนผมบอกว่าแจ๊บพาไปดูหน่อยผมจำได้อยู่สระบุรีใช่ไหมครับ
เออ ใช่
เพื่อนผมนี่อยากดูลายเท้ามากแจ๊บพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยแต่ผมไม่พาไปครับทำไม
เออเออ เออ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนผมขาด้วนสองข้างเลย ไม่พาไป
ไม่ต้องพาไปดีแล้วแจ๊
เออรอดูรอดู
เดี๋ยวไม่พารอมา
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะท่านผู้ชมคือเราจะบอกว่ามันเป็นวิชาที่มันมีวิชาจริงๆ
ฮะ
อ่ะข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งอะไรก่อนพวกเรา
ข้อที่ข้อที่หนึ่งนะคะ
อืม
ครับ
ใต้หัวนิ้วโป้เท้าเนี่ยเขาเรียกว่าเนินชีวิต
นะ นี่ อ่า
ถ้าสูงกว่าใต้นิ้วก้อยแสดงว่าอายุยืน
อ่าท่านจะได้ดูตัวเองไงที่บ้านไม่ต้องไปให้ใครดูถ้าเนินนี้เนินนี้เนินนี้ สูงกว่าเนินนี้แสดงว่าเป็นคนมีอายุยืน
สูง ค่ะ ค่ะ
แต่นี่จะดูว่ายืนแค่ไหนให้ดูต่อไปตรง
มีเส้นค้ำกี่ชั้นค่ะ
นี่นี่นี่จะมีเส้นค้ำตรงนี้ว่ากี่
ของคุณคนนี้เขามีเส้นค้ำสามชั้น
สามชั้น
แสดงว่าเจ็ดสิบห้าแต่ไม่เกินแปดสิบ
ตาย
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 ไม่เกินแปดสิบ
ไม่เกินสิบตาย
ตาย
ตาย
สามชั้นถ้าสามชั้นไม่เกินแปดสิบครับเจ็ดสิบห้าไม่เกินแปดสิบตายนี่อันที่หนึ่ง
ค่ะ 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 อันที่หนึ่ง
เราดูอันอันต่อไปอันที่สอง
อันที่สองคือถ้าเราจะดูเรื่องครอบครัว
อ่า
เราก็วัดจากนิ้วชี้มาสิบสองเซน
อืม ครอบครัวใช้นิ้วชี้นะท่านผู้ชมจากนิ้วชี้นี่มาสิบสองเซนปุ๊บ
จ้ะ แล้วแล้วเราก็ดูว่าเส้นนั้นนะยาวกี่เซน
อ่าลงมาตรงนี้เจอ
แต่ละเซนแต่ละเซนก็มีความหมายไว้หมดแล้ว
อ่า
ของเขาเนี่ย พ่อตายแม่อยู่
อ๋อ
อืม
พ่อตายป่ะ
ครับพอตายตายแต่เด็กเลยครับ
ตายแต่เด็กเลย อันที่สาม
แล้วก็เรื่องชีวิตคู่เขาว่าจะมีดวงแต่งงานสามครั้ง
อ่า
โอ้โหกล้องแคบเลยแต่งงานสามครั้งเลย
แล้วแล้วยังไงชีวิต
ยังไงยังไง
แต่คราวนี้เขาบอกว่าคนเราถูกลิขิตมาแล้ว
จะเป็นไง อ่า
ของเขานี่ถูกลิขิตว่าเกิดมาบนโลกใบนี้จะเจอเนื้อคู่สามคน
อ๋อ
หนึ่งเลิกสองเลิกสามอยู่
อ๋ออธิบายง่ายๆอธิบายง่ายๆพี่คือนี่ว่าอันนี้แหวนอันนี้ระหว่างทางและนี่อันนี้
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเขาคน
โอ้ว่ะ
ประมาณนี้
ที่สามพอดีเพราะคนแรกเนี่ยเขาขว้างแหวนทิ้งไง
อ่า
จะแต่งอยู่แล้วนะหมอ
เออจะแต่งอยู่แล้วขว้างแหวนทิ้งแล้วคนที่สองก็ไปกุ๊กกิ๊กกิ๊กเหมือนกันทิ้งนี่คนที่สามแสดงว่าคนที่สามนี่อยู่
อ่า อ่า
อยู่จะอยู่ตลอด
ได้ อ่ะแล้วดูยังไงต่อไป
ถ้าถามว่าอาชีพ
อาชีพอาชีพ
ก็วัดจากนิ้วนางมาสิบสี่เซน
อ่า
แล้วก็วัดจุดนั้นจากซ้ายด้วยมุมสี่สิบห้าองศา
อ่า
ครับ
ก็เอียงไปสี่สิบห้าองศาขอโทษนะฮะ
อ่าอ่า
ถ้าของเขาเป็นเลขแปด
อ่า
แสดงว่าต้องใช้ต้องเป็นอาชีพที่มาจากความสามารถ
ต้องใช้ความสามารถ
ไม่ต้องใช้เงินลงทุน
อ๋อ
ถึงจะดี
มันไม่มีเงินลงทุนอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อก็เลยใช้ความสามารถ
ใช้ความสามารถเพราะเงินไม่มี
ช่วงนี้ฝืด เงินไม่มี
แล้วต้องเก็บเงินเป็นทรัพย์สินถ้าเก็บเงินสดเก็บไม่อยู่
อ่า อ่า อ๋อเหรอต้องเก็บเป็นทรัพย์สินดีแล้ว
ถ้าถ้าถ้า
ไม่เคยเห็น
เออ
ผมถ้าผมไปยืมผู้ใหญ่งี้ผู้ใหญ่จะกรุณาไหมครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องไปเส้นข้างหลัง
อ๋อต้องไปแจ้งข้างหลัง
อ๋อข้างหลังอ่ะแล้วดูอะไรอีกดูอะไรอีก
ก็จะดูว่าถ้าเกิดดวงแบบนี้ควรทำบุญกับอะไร
อ่า
เราก็จะมี
วัดจากไหนอ่ะ
วัดจากความยาวของฝ่าเท้า
อ่า
ว่ายี่สิบสามเซน
อืม
แล้วความกว้างของฝ่าเท้ายี่สิบแปดขอโทษนะแปดเซน
อืม อืม
ก็เหลือสิบห้า
อ่า
สิบห้าในส่วนมากต้องช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเสริมดวงเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อมา ยืมสักล้านหนึ่งในช่วงนี้
เข้าใจแล้วมันมีหลักวิชา
มีหลักจากแต่
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเดินไปแล้วก็พูดอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นจริงๆก่อนที่ท่านจะเดินไปเนี่ยเขาจะมีเป็นหลักวิชาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะ หลักวิชาแล้ว
เมื่อท่านไปเขากางให้ดูได้เลยว่านี่ฉันไม่ได้พูดมั่ว
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหมตอนนี้ที่เวลาเราไปดูกันจริงๆเนี่ยสมมติที่ต่างไปดูกับหมอเนี่ย
ถูกต้องค่ะ จะ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คนหนึ่ง
คนละประมาณสิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาที
แล้วถ้าคุณวางเท้าปุ๊บก็จะไม่ต้องมาบอกเราเลยว่าคุณเป็นใครมาจากไหน
ไม่ต้อง
วางเท้าเหมือนเรามีหน้าที่อ่านแผนที่
แต่ขอให้วางเท้าให้ถูกที่ วางบนเก้าอี้อันนี้ต้องวางให้ถูกที่วางบนเก้าอี้แล้วยังไง บอกได้เลย
บอกเหมือนอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง
เหมือนอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง
ค่ะ
ผมผมถามนิดนึงได้ไหม
นี่
เงินเงินสดผมจะเป็นยังไงบ้างเงินสดเงินเรื่องเงินเรื่อง
เออเงินเงินเงินมีไหน
ถ้าเส้น
เงิน
ดูตรงไหน
เงินก็วัดจากนิ้วนางมาสิบเซน
ไหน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 
วัดวัดเลยหมอ
นิ้วนาง
เออวัดมาปั๊บ
อยากรู้
ปุ๊บแล้วเราก็ดูว่าเส้นที่เราไปเจอมันยาวกี่เซน
เงินสิบเซน เออ
โอ้ย
ตรงนี้
เงินเงิน
เส้นเงินของเขามีเส้นยาวสองเซนเ
อ่า
มา
ท่าสองเซนทุกๆทุกปีเขาบอกมนุษย์เป็นธรรมชาติธรรมชาติเป็นวิวัฏจักร
อ่า
อะไรที่เกิดซ้ำแล้วก็ซ้ำเล่าเพียงแต่เราไม่เคยวิเคราะห์
อ่า อ่า
ดวงเขาเนี่ยทุกๆปีเงินจะดีสี่เดือนต้นปีกับสี่เดือนปลายปีสี่เดือนกลางปีไม่ดีค่ะ
อืม
อ๋อคือสี่เดือนแรกดีสี่เดือนปลายปีดีสี่เดือนกลางไม่ค่อยดี
จ้ะ ค่ะเพราะฉะนั้น
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดีด้วยใช่ไหม
ก็ดีหน่อยๆ
อยากเกรงใจกันนะเนี่ย
หน่อยๆนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสถิติ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนี่คือหมอเจริญศรีผู้สละหมอดูลายเท้าฉายาของเธอก็คือมดแดงแก่งคอย
แก่งคอย
ไม่ได้ไปตีกับใครนะครับแต่เป็นชื่อฉายาหมอดูวันหนึ่งท่านผู้ชมเชื่อไหมวันหนึ่งเนี่ยดูได้กี่คน
ถ้าวันธรรมดาก็มีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน
เกือบตายแล้วไปรอกันท่านผู้ชมไปล้างเท้ารอกันอยู่หน้าบ้านไปแต่ละคนโทษนะครับนั่งเก้าอี้ปั๊บ
ถ้า
ปั๊บ
เฮ้ยเท้าเป็นไรไม่รู้กระดิกกันอยู่รอเขา รอเขานี่เป็นความสามารถส่วนบุคคลห้ามลอกเลียนแบบ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้อยู่ที่
ฮะ
สระบุรีห้าวัน
แก่งคอย
อยู่กรุงเทพสองวัน
ค่ะ
นะ
ครับ
นี่ก็เป็นอะไรอีกแบบหนึ่งหมอเก่งจริงหมอสุดยอดมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อสุดยอด
ๆผมบอกให้นะ
ฮะ
เห็นของจริงหรือยัง
เชิญท่านหมอ
สุดยอดไหมเล่า
นะฮะ
ธรรมดามากครับ
โอ้โหธรรมดา
อย่าง
คือ
ได้ไงอ่ะ
นี้อ่ะ
ผมอยากบอกตรงเลยว่าผมไม่อยากพูดคำว่าธรรมดามากกับอาสักกี่รอบเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบนี้ถือว่าเก่งและแปลกแต่อันนี้ผมบอกตรงเลยว่าหมอดูที่ผมนำมานี่หลักการล้วนๆ
นอนหลักการเลย
แล้วคนคนนี้นะครับผมเขาเรียกว่าต่อคิวเนี่ยตั้งแต่กรุงเทพถึงนครปฐม
โอ้โห
ฮะ
ดูกันเป็นปีคิวนี่ปีต่อปี
โอ้โห
พูดแล้วจะหาเอาคุณไตรภพไปไหนครับ
อยู่นี่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้
คือผมอยากบอกว่าคนนี้นี่สุดยอดมากๆเป็นหมอหูตาคอจมูกครับ
อ่ะ ฮะ ไง
อันนั้นอันนั้นหมอแผนปัจจุบันแล้วครับ
อยู่ตาม โรงพยาบาล
หมอโรงพยาบาลแล้วครับ
โรงพยาบาล
ฟังแล้วอาจจะเป็นโรงพยาบาลแต่จริงแล้วเป็นหลักสูตรการดูดวงครับ
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ครับผม
หูตาคอจมูก
มีเหรอ
ถูกต้องครับ
นี่เขามดแดงแก่งคอย
นี่มดแดงแก่งคอยคุณดูนะ
ของคุณ
มดเอ็กแก่งแย่งครับ
อาจารย์ โอ้โห มันมาไม่ถูก
ช่วง ช่วงที่ถามมาผมเกือบนึกชื่อไม่ทัน
ครับ
หูคอจมูกปาก
อ่าครับผมอ๋อขอโทษครับอ๋อ
อ๋อหูคอจมูกปาก
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ข้อมูลผิด
หูตาคอจมูกครับ
หูตาคอจมูก
หูคอจมูกปาก
หูคอจมูกปาก
ใช่ครับ
ครับผมอาจารย์
ครับ
จริงๆแล้วอ่าสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
ก็อันนี้คือมาทางสายเดียวกันอันนี้เราจะไม่ได้ไม่
ไม่
มันเราเป็นเหมือนกับเป็นทางเลือก
อ๋อท่านโทษนะครับ
นะครับผม
เอ่ออย่าหาว่าลบหลู่
ฮะ
ไปศึกษาที่ไหนมาครับ
อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
คือคืออย่าหาว่าลบหลู่
อันนี้อ่าไปทราบมาจาก
สับเปลือครับ
สัปเหร่อค่ะ
สัปเหร่อที่อยู่กะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เอาของผมก็เหมือนกันแต่ของผมเป็นอ่าเป็นเป็นไม่ใช่เผ่ากะเหรี่ยงเป็นปากกยอ
ฮะ อ๋อคนละเผ่า
ปากกยอนี่คือ
คนละเผ่า
ปากกยอก็เป็นอีกเผ่าหนึ่ง
อ๋อถ้างี้เอางี้ดีกว่าดูเลยดีกว่า
ผมขออนุญาต
ทำไงต้องไง
นั่งนั่งนั่งเหมือนกันนะนั่งนั่งนั่งเหมือนกันนะขออนุญาต
ได้ได้ได้เลยเหรอ แล้วใครนั่งคุณจะหมอจะดูใครหมอจะดูใครเป็นเอาเอาเอาชัวร์เอาชัดๆอ่า
อ่า เอาไปคุณคุณคุณ
อ้าว
ไหนไหนไหน
อ๋อคุณได้ภาพภาพ
อ่าอ่าอ่า
หมอครับ เอ่อในรายการเนี้ย มีพิธีกรเยอะมากนะครับ
อ่า
อ่าเอาเถอะ
ผมอยากถามว่าทำไมต้องเป็นผมทุกครั้ง
ดีแล้ว
ผมดูอ่าขอขอขอเอียงเอียงเอียงหูมาเอียงหู
อ๋ออ๋อนี่ท่านผู้ชมดูนะครับไม่เชื่อก็ต้องใช้วิจารณญาณเพราะนี่เป็นหมอโอ้อ๋อนี่ดูหูก่อนเลย หมอเป็นดูเป็นไงครับ
คุณนี่เป็นคนเอ่อ
ต้องต้องวัดไหมครับหมอต้องวัดไหมอันนี้ไม่เป็นไรอันหมอครับอันนี้ใช้วัดเท้ามาแล้วครับใช้
ไม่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 
อ่า
วัดเท้ามา
อ่า
อ๋อผมผมก็มีที่วัดแต่ไม่ใช่นี้ฮะ
แล้วต้อง อ๋อไม่ใช่เหรอครับอ๋อ
เอาเหรอ หมอมีมาด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
เก่งเนี่ย
นี่
หมอ
เอ่อหมอครับผม
อุ้ย
หมอครับผมมาดูดวงนะครับ มาดูดวงไม่ได้มาซ่อมวงกบประตูนะครับ
อันนี้อันมัน แบบเอาออกเอาเก็บง่าย
อ๋ออ๋อ
ขอได้
อ๋ออันนี้ต้องวัดด้วยนะหมอหมออธิบายด้วยครับยังไงอะไร
คือเอ่อหลัก ฮวง ฮวงจุ้ยที่ดูเนี่ยนะฮะมันมันจะต้องดูจากใบหู
ครับครับ หมอหมอครับฮวงจุ้ยนี่เขาไปดูเรื่องเกี่ยวกับสร้างบ้านสร้างอะไรนะครับ
อ๋อนี่ดูอะไร
อ๋อ
ครับ
เป็นโงเฮง
โงเฮงโงเฮง
อ๋อฮวงเฮงครับหมอ
โงเฮงด้วยอันนี้เป็นคนเอ่อ
เออ
ดื้อ
อ๋อดื้อ
อ๋อเหรอ
เป็นคนดื้อเพราะว่าหลายๆคนอาจจะทราบพวกนี้คือพื้นฐานหูแข็ง
เออ อ๋อ
นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย สามสามหารสองลบด้วยหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขามีวิชาการ
ส่วนหนึ่งส่วนสองส่วน
อ่า
ละเอียดละเอียด
สาม
ละเอียดมากครับหมอ
ละเอียด น่านับถือ
อันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่เคลิ้มง่าย
นะ อ๋อเคลิ้มง่าย
เป็นคนเคลิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวหมอทดสอบให้ดูนะฮะ
เหรอครับ ครับครับ อ๋อทดสอบได้
หลับตาหลับตาหลับตา
หลับตาหลับตา
โอ้ยตายแล้ว
เออ อ๋อจะเคลิ้มง่าย
ครับเขาเป็นคนเคลิ้มง่าย
อ๋อจะเคลิ้มง่ายอ๋อ อ๋อ หมอหมอครับไม่ต้องมันหรอกครับ
ทุกคนแหละ
ใครก็ดูนะอย่างเงี้ยจะเป็นเรื่อง นี่ตกลงจะดูอะไรเนี่ยได้เอาโอ้โห
โอ้ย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  เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขอขออนุญาตถอดแว่นได้ไหม
โอ้นะครับ
อืม
เงยเงยหน้าขึ้นเงยหน้า
อ๋อนี่อันนี้ดูอะไรฮะดูจมูก
อะไรอ่ะ
จมูกจมูก
จมูกอ๋อดูจมูกลายจมูก
เดี๋ยวนะ
เออ
เอ่อดูจากลายจมูกแล้วเนี่ย
โอ้ต้องวัดด้วย
ก็วัดวัดจมูก
เนี่ยเนี่ย
คือ
คือคือไงครับ
อันนี้พูดไปแล้วอย่าอย่าอย่าตกใจนะ
เออ
ทักได้พูดได้
ได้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 ในรายการได้เลยครับ
เวลาคุณเป็นหวัดเนี่ยคุณจะหายใจไม่ออกใช่ไหม
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ โอ้
เอา
ทุกครั้งเลยผมเวลาผมไม่สบายหรือเป็นหวัดเนี่ย
เนี่ยฮะ
นอน หายใจไม่ออกใช่ใช่ครับโอ้โหนี่แม่นมากเลยรู้หมดเลยอ่ะ
อ่าเนี่ย ขอโทษนะ
ผม
อ่ะขอต่อไปดูปากในปาก
ปากปาก
คือนอกจากอ่าหูเนี่ย จมูกแล้วปากเนี่ยเราดูลายลายเส้นเหงือกก็มีนะ
โอ้ยเส้นเหงือกเลยเหรอ
ละเอียดขนาดนั้นเลย
อ่าใช่ฮะใช่ฮะคุณฮะ
โอ้โหลายเส้นเหงือก
เส้นเหงือก
เฮ้ยจริงๆหมอเจริญศรี เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายแล้วเรา
เดี๋ยวก่อนครับผมว่านี่นี่เครื่องมืออะไรครับ
เครื่องมือในการดูลายเส้นปากครับ
อ๋อเลยเหรอครับ
ครับ
ให้ความร่วมมือหมอหน่อยให้ความร่วมมือหมอหน่อย
ตายแล้ว
เอ้ยมา
เอาเถอะ
ไม่เป็นไรหมอ
ขนาดนี้แล้ว
หมอเขาเป็นมีจรรยาบรรณ
โอ้ยตายแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อนี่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 
อ่าหมอจะเอาอะไรครับ
อ๋อดูลายเส้นครับดู ดูลายเส้น
ฮะก็ไป
ไม่จับแล้ว
ดังโป้ง
ขอโทษฮะ
หมอมดเอ็ก
โอ้โหดีดังเป๊ะเลย
ขอโทษขอโทษ ขอดูด้านล่างด้านข้างกับด้านด้านบน
อ๋อนี่นี่ด้านนี้ด้วยเหรอครับ โอ้โห อ๋อ โอ้โห หมอหมอ โอ้โหหมอ
จับไว้ครับจับไว้จับไว้
จับไว้นะครับจับไว้จับไว้ หมอครับเป็นเป็นคนยังไงนิสัยใจคอเป็นคนยังไงไม่ทราบเป็นมีเมียมีอะไรอย่างเงี้ย
เมีย
เมียเมียมีมี
เมียเมียมีมีมีมาแล้วแต่ว่าทุกวันนี้เจอเนื้อคู่แล้ว
เจอเนื้อคู่แล้ว
เจอ
แล้วเขาจะมีลูกเขาลูกลูกเลิกเขาจะดีไหมครับหมอครับ
ลูกดีฮะ
ลูกลูกดีเหรอครับ
คือต้องบอกว่าลูกเขาเนี่ย
แต่เขาจะตายแล้วนะ
เขาเขาเขามีลูกลูกเขาเกิดมาจะให้คุณ
โอ้ดี
ดีนี่
คุณ
อ่าจะให้คุณได้อดหลับอดนอนต้องป้อนนมป้อนน้ำตอนเที่ยงคืน
อ๋อเลยเลยแล้วแล้วเขาจะมีลูกกี่คนนะครับ
คือจะหมอดูไม่ผิดเลยนะน่าจะมีมีหลายคน หลายคน
โอ้ทำไมฮะ อ๋อจะพูดอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมอหมอเอาออกได้ยังครับอ๋อได้ได้แล้วนะ
ปากโอ้โห
อาครับ
ครับ
ครับ เวลาจะถามอะไรกันเนี่ยอย่าลืมผมนะครับ
อันนี้เขามีวิธีแก้ใช่ไหมให้ไปทำบุญที่ไหนด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่นี่ไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนแก้ที่นี่เลย
เหรอ แล้วได้เลยเหรอ
แก้ให้เลย
ได้เลย
ด่วนด้วย
ถ้าสมมติว่าทำทำแล้วนะชีวิตคุณจะดี
เฮ้ย
มันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ
หูตาคอจมูกเนี่ยนะ
ลูก อันนี้อันนี้อันนี้แก้
เอาแก้
วิธีแก้
ลูกอมบารมี
ลูกอมบารมี
อ่ะเอา
อ๋อถ้าดวงไม่ดีแก้ได้
เราแก้ได้ขอขอขอ
อ๋อนี่อ๋อมีทูบ นี่ต้องทำพิธีมาแล้วหรือยังครับลูกอมนี่ทำพิธี
อันนี้ทำพิธีแล้ว
การทำพิธีมาแล้ว
ทำพิธีมาแล้ว
ครับอันนี้ขลังไหมว่าอาจารย์
ขลังมากต้องบอกกันว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นภายในวันพรุ่งนี้เลย
เฮ้ยโอ้โห
ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมชงชงด้วย
ใช่ไหมปีชงแล้วใครดื่ม
อ้าว
เอาเถอะ เอาเถอะหมอ
ตั้งตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตตั้งจิต
อยากได้อะไรอธิษฐานไป
เออ ขออะไรไปเลยเอออยากได้อะไรก็ขอไปเลยเออ
โอเคนะ
เรียบร้อย นี่
อ่ะเอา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 ไปปัก
ที่ไหนครับ
โคราช
เดี๋ยวปักโคราช
ไกลมากไกลมาก
ทำไมต้องไปปักโคราช
ดวงคุณเนี่ยมันมี ดวงที่จะโคจรไปทางทิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้เงินจากทิศนั้นก็ต้องไปปักทิศนั้น
เปิดประตูดวงตัวเอง
อ๋อนี่นี่นี่ลูกอมอะไรนะ
ลูกลูกอมบารมี
บารมี
ผมขออนุญาตเสริมเสริมดวงให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอมอะไรฮะ
ลูกอมบารมี
โอ้ แต่ผมว่า ไม่มีจริงฮะ
มีอะไร
มีกลิ่นปลาด้วยนะครับ
บารมีครับลูกอมบารมีอ๋อ อมไว้
คุณอาตอนนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้สามเอ็ดฮะ
สามเอ็ด
อ๋อเอาหมอหมออันนี้อมต้องอมกี่ลูกครับ
อมเท่าอายุตัวเอง
อ๋อเท่าอายุ
อมเท่าอายุ หมอ
สามแล้วนะ
ตายแล้วลูกค้าตาย
ห้า
สี่ห้า
หมอไอ้ที่ตกที่พื้นไปแล้วทำไงครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ๋อใช้ได้เหรอ
ของประหยัด
เจ็ด แปด
แปด
โอ้ตายแล้ว
เก้า
หมอครับถ้าเกิดลูกค้ามันไม่ไม่ไหวถึงเก้าแล้วทำทำไงครับ
อ๋อยังได้อีก
อ๋อได้อีกได้อีกครับ
ไม่ผมสงสัยถ้าคน
สิบเอ็ด
ถ้าคนมาดูอายุแปดสิบมันต้อง
สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดอันนี้อันนี้ถ้ามุดเข้าอมได้จะเป็นบารมีเลยใช่ไหมสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เปลี่ยนละ
สู้
สองสิบสอง
สู้สู้อ่ะสิบสามเฮ้ยได้
โอ้สิบสี่
อันนี้เป็นเรื่องศรัทธาล้วนๆเลยนะ
ศรัทธา
ศรัทธาล้วนๆ
ถ้าได้ถึงสิบสี่แล้วเนี่ยสิบห้า
เลยครึ่งทาง
สิบหก หมอครับถ้ามันได้แค่ครึ่งทางเหรอครับ
เนี่ยครึ่งทางแล้ว
เอาได้อีกแล้ว
ได้
ได้อีกได้อีก
เฮ้ย
สิบเจ็ดโอ้โหท่านผู้ชมครับไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่สิบแปด
เฮ้ย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับสิบแปด
เก้า
เก้า นะครับโอ้โห
จะ
สิบเก้าแล้วนะครับ
สิบเก้าสิบเก้าจะเข้ามา
สิบ
อีกนิดเดียวลงกิน
หมอครับ
ปุ๊บนะ
วงแตก
สิบเก้าจะเข้าแล้วเชียว
ไอ้หมอ มาทางไหนไปทางนั้นเลย
ไม่
นี่ ยังไม่ถึงยี่สิบเลยจะลงกระเดือกแล้วเนี่ย โอ้นี่ยันไม่ปานีคนเลยอ่ะ
บอกเดี๋ยวก่อนนะครับคุณเป็นคนพามันมาเองครับ
อะไรฮะ
คุณเป็นคนพามันมาเอง
ผมขอโทษแทนทุกคนอีกครั้งแล้วกัน
คุณวางทิ้งได้เดียวเลยครับ
เก็บไว้เก็บไว้ลูกอมบารมีอย่าไปทิ้งเก็บไว้
เก็บไว้
ลูกอมบารมี
พอแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวลูกอมบารมี
ผมบอกตรงเลยว่าผมคงเลิกกินลูกชิ้นปลาไปหลายปี
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจริญศรี ภู่สละหรือว่าหมอมดแดงแก่งคอยนะฮะวันนี้เรามาดูกันเนี่ยให้ดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีศาสตร์อย่างนี้ด้วยเหมือนกันเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะฮะแต่ว่าเชื่อสำคัญที่สุดต่อให้หมอดูก็จะพูดเหมือนกัน เชื่อตน เชื่อธรรมสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
หมอมาทางไหนไปทางนั้น
หมอหมอก็เชื่อธรรมเหมือนกัน
ไม่ใช่แกฉันจะบอกแกให้นะถ้าแกอยากจะรุ่งเรืองทางด้านนี้นะ ดูไปทำหน้าบ้องแบ๊ว
ไม่ไม่เออแต่ผมผมไปอยู่แล้ว ค่าลูกชิ้นผมอะ
สนใจบารมี
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์กันนะครับ
ไม่ไม่คิดค่าลูกอมคืนก็ก็ดีเท่าไหร่นี่คาวเต็มปากหมดแล้วเนี่ย เอาลูกชิ้นมาก็ไม่ลวกให้ดูใจคอทำด้วยอะไร
ยังไงก็ตามขอบคุณอีกครั้งครับคุณเจริญศรี ภู่สละพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนในพบกันช่วงต่อไปครับสักครู่เดียวครับ
ทำงานที่เป็นที่หนึ่งแต่คิดถึงเป็นที่เธอ ช่วงต่อไปของรายการพบกับ Amazing ต่างแดนคุณณวัฒน์ยังคงอยู่ที่บาหลีพาไปเที่ยวเมืองอูบุดมีภูเขาไฟฟูจีด้วยอ๋อไม่ใช่อยู่บาหลีไม่มีภูเขาไฟฟูจี
Today Show.